สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับนายบ้าเที่ยวนะครับ เรามาเจอกันอีกแล้วครับในช่วง อวดครับ ซึ่งวันนี้เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ ก็อาจจะเห็นภาพ insert นะครับว่าวันนี้รีวิวอะไรนะครับ แน่นอนครับเป็นหมวดของ
Okay.
Surf Skate นั่นเองวันนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัวแผ่น Surf Skate อีกแล้วนะครับ เพราะไม่มีตังค์แล้วนะครับ ไม่มีตังค์ซื้อแล้วนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องครับนี่ตัวนี้เลยครับ เป็นชั้นวางเซิร์ฟสเก็ตนะครับ ซึ่งเราเพิ่งซื้อมาได้มาเมื่อเช้าเลย เดี๋ยวมารีวิวพร้อมๆกันมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นะครับก็น่าจะรู้ว่าผมรีวิวแผ่นเซิร์ฟสเก็ตไปแล้วประมาณ
Okay.
2-3 แผ่นนะครับมันมีทั้ง sixtysix นะครับซึ่งไปดูตามตัว i ข้างๆนี้ได้นะครับ ข้างไหนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะครับ แล้วก็จิลลี่นะครับมันอยู่ในคลิปเดียวกันนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็รีวิวเพนนีสีมิ้นท์ไปนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้สักที่หนึ่งผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ทางด้านไหนนะครับ ก็ 3 ตัวนะครับ มี 3 ตัวแล้วก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีชั้นวางนะครับ เราอยากได้ชั้นวางที่มีแค่ 3 ช่องก็พอนะครับ หรือ 3 ชั้นนะครับ
Okay.
หรือหมูนั่นเองไม่ใช่ นะครับก็คือ 3 ช่องวางเซิร์ฟสเก็ตนะครับเอาแค่นั้นพอก่อนไม่ต้องสูงมากอะไรอย่างนี้ครับวางแถวๆนี้แหละผมน่าจะวางแถวๆนี้แหละนะครับก็ไป
Okay.
search ตามพวก Marketplace หรืออะไรอย่างงี้นะตามเพจก็ไปเจอร้านหนึ่งครับซึ่งมันดูเข้าตานะครับก็คือร้านเขาดูแบบว่าเป็นแบบไม้ๆหน่อยเป็นงานแบบงาน craft แบบสไตล์แบบมินิมอลญี่ปุ่นหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเป็นการขัดไม้อะไรเงี้ยเป็นแบบโชว์เนื้อไม้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเขาไม่ใช้น็อตเลยนะครับเขาใช้การแบบสลักแบบจิ๊กซอว์แบบสลักญี่ปุ่นอ่ะแบบไว้ต่อแบบต่อเข้ารูอะไรเงี้ยสลักขัดกันอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันดูเท่ดีนะครับแล้วก็ดูแบบมีดีไซน์อ่ะผมก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวลอง inbox เข้าไปถามอะไรเงี้ยก็ได้คุยกับทางแอดมินนะครับเขาก็พูดดีนะครับแล้วก็มีของแถมมาด้วยนะครับแล้วก็บอกไปเลยว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกชื่อร้านที่ผมติดต่อไปนะครับที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับก็คือร้านชื่อว่า Hohm Studio Minimal Objects นะครับซึ่งชื่อยาวมากๆเลยนะครับแต่ผมก็พยายามจำให้นะครับชื่อน่าจะชื่อ Hohm แหละเพราะว่าเขาสะกดด้วย HOHM นะครับน่า Home แบบ Home อย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวยังไงผมทิ้งภาพรูปหน้าเพจก็ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้ง Link เพจของเขานะครับใต้ description ข้างล่างนี้เหมือนกันนะครับซึ่งไปดูได้นะครับซึ่งเขามีหลายรุ่นนะครับแต่ผมขอคุยรุ่นที่ผมสั่งมาก่อนนะครับซึ่งรุ่นที่ผมสั่งมาเนี่ยก็คือรุ่นปุ๊กกี้นะครับซึ่งมีความสูงประมาณ60 เซนนะครับเป็นชั้นวางเซิร์ฟสเก็ตที่วางได้3แผ่นนะครับซึ่งผมเอาแค่นี้แหละเพราะว่าผมมีอยู่3แผ่นนะครับก็เลย
Okay.
อ่ะ สั่งมานะครับ ซึ่งราคาจะอยู่ที่ 600 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าร้านเขาอยู่ที่เชียงรายหรือเปล่า เพราะว่าน่าจะอยู่ที่เชียงรายแหละนะครับ เพราะว่าถ้าส่งในเชียงรายเนี่ยเขาไม่คิดค่าส่งนะครับ แต่ถ้าเกิดนอกเหนือจากเชียงรายเนี่ยเขาจะคิดค่าส่ง100นะครับ ก็คือ ตัวชั้นเนี่ยคือ 600 ค่าส่งอีก100ก็เป็น 700 นะครับ แต่ทางร้านใจดีนะครับ ไม่รู้ให้ทุกคนหรือเปล่า เขาแถมของมาให้นะครับ นั่นก็อยู่ในนี้แล้ว เดี๋ยวมาแกะพร้อมๆกันว่าเป็นอะไรนะครับ เขาเหมือนกับ inbox มาบอกแล้วนะครับ ก็ถือว่าน่ารักมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆ ซึ่งบอกก่อนเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ ซื้อเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแกะรีวิวเลยนะครับ ก็ถ้ามีอะไรติหรือสวยไม่สวยดีไม่ดีอะไรเงี้ยก็จะบอกตามตรงนะครับ มีข้อเสนอแนะ
Okay.
หรือถ้าสวยจริงๆ ก็จะชมจริงๆนะครับจากใจ เพราะว่าดูจากรูปแล้วมันสวยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีบ้านที่แบบว่าแต่งสไตล์แบบมินิมอลญี่ปุ่นแบบขาวๆไม้ๆต้นไม้อะไรเงี้ย อันเนี้ยเหมาะที่จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไปวางที่บ้านถ้าเกิดคุณเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะเอาไปแต่งบ้านเนี่ยคือสวยเลยเท่เลยนะครับ เพราะว่าแบบ มันแบบ ดีไซน์ดีอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูก่อนเลยนะครับ ก็คือเนี่ยรุ่นที่ผมซื้อมานะครับก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นปุกกี้นะครับ ชื่อว่าปุกกี้แบบเป็นแบบ 3 ชั้นนะครับ นั่นเองนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราคัดแล้วก็ไปแกะก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมกางให้ดูมาวางให้ดูว่ามันมีกี่ชิ้นนะครับ แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตอนที่จะคัดนะครับแป๊บหนึ่งขอฝากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องนายบ้าเที่ยวด้วยนะครับทำไมถึงต้องฝากก่อน เพราะว่าฝากไว้ท้ายคลิปตลอดเนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนๆดูถึงหรือเปล่านะครับ ก็เลยมาฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วยังมีเพจนะครับ IG แล้วก็มีพันทิป listme.me แล้วก็พินทิปนะครับ ใช้ชื่อว่านายบ้าเที่ยวหมดเลยนะครับ สามารถไปกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ได้ทุกที่เลยนะครับ ซึ่งสะกดว่านายบ้าเที่ยวแล้วก็เว้นช่องไฟแต่ละตัวนะครับ ซึ่งสามารถไปกดติดตามได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราคัดขอแกะกระดาษนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมากางให้ดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกัน นี่ครับแกะออกมาแล้วครับก็จะได้แบบนี้ครับ มีอุปกรณ์มีไม้ให้เรานะครับ ประมาณ 7 ชิ้นนะครับ อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวผม insert ให้ดูนะ มันแนวนอนนะครับ ผมเก็บ insert ไว้แล้วเดี๋ยวผมลงให้นะครับ ก็จะมี 7 ชิ้นนะครับ ก็มีตัวไม้เอาไว้ขัดใน5ชิ้น แล้วก็เป็นตัวชั้นอีก 2 ชิ้นนะครับ ก็รวมเป็น 7 ชิ้นนะ แล้วก็การห่อพูดถึงการห่อของเขาก็มี bubble 2ชั้นนะครับ แกะแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่ได้แบบมีรอยมีอะไรนะครับ เขา inbox มาบอกนะครับว่าเขาจะติดเทปกาวไว้ให้เป็นเลขนะครับ ตัวรูกับตัวสลักนะครับ ก็ให้ดูตามเลขเลยนะครับ แล้วก็ขอชมเขาเลยนะครับว่าเขาใส่ใจนะครับก็คือใช้กระดาษกาวลิโต้นะครับ ซึ่งคนเรียนศิลปะก็น่าจะรู้ว่าเทปลิโต้เนี่ยเขาไว้กั้นขอบเวลาแบบวาดรูปนะครับ มันก็จะเป็นเทปกาวที่มีความเหนียวน้อยนะครับ สามารถลอกออกโดยที่ไม่ทิ้งคราบกาวเขาก็เอามาแปะไม้เนี่ยนะครับก็ถือว่าใส่ใจดีนะครับ ซึ่ง ถือว่าเขาแบบละเอียด เดี๋ยวลองมาประกอบกันเลยนะครับ ก็ดูแล้วไม่น่าจะยากนะครับอ่ะแล้วก็ของแถมของเขานี่ครับเดี๋ยวผมไปเอาแป๊บนึง สรุปเขาให้นี้มาเพิ่งผมรู้แล้วแหละนะครับเป็นที่เปิดขวดนะครับนี่ให้ดูสวยมากเป็นไม้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบบเหล็กเอาไว้เปิดแบบงัดขึ้นมาเขารู้ได้ยังไงว่าเราเป็นสิงห์นักดื่มครับเขาน่าจะดูหน้าเรารู้แหละ <laughs> ว่าเราแบบขี้เมาว่าวะ อ๋อไม่ใช่น้ำอัดลมน้ำอัดลมโทษทีเปิดแบบฝาน้ำอัดลมนะครับไม่รู้ทันหรือเปล่านี่ครับเขาให้ที่เปิดขวดมานะครับขอบคุณมากก็มีราคาอยู่นะประมาณเขาเห็นขายในเพจเขาประมาณ 50-60 บาทนะครับถือว่าคิดในแง่บวกว่าค่าส่งก็จะถูกลงนะครับขอบคุณไม่รู้ว่าเขาจะแถมให้ทุกคนหรือเปล่านะไม่ใช่แบบว่าไปติดต่อเขาแล้วบอกว่าคนนี้ได้นี้มาทำไมผมไม่ได้ไม่รู้ครับอันนี้ลองไปคุยกันเอาเองนะครับแต่ว่าทางล็อตผมที่ผมสั่งมาเขาให้นะครับเขาแถมมาต้องขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
Eventually.
โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับเราประกอบเสร็จแล้วใช้เวลาไม่นานครับประมาณ 2-3 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับเขาสะดวกมากๆคือตรงที่ว่าเขาติดตัวเลขมาครับตรงสลักกับตรงตัวไม้นะครับมันก็เลยแบบเลขไหนก็เสียบเสียบเสียบนะครับประกอบแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับสวยงามดีนะครับผมนี่ชอบตรงนี้ครับที่เขามีประทับตาโลโก้ร้านของเขานะครับเป็นแบบเหมือนกับใช้ความร้อนไหมใช้การเผาอะมันสวยดีนะครับมันดูแบบญี่ปุ่น minimal งาน craft ดีนะครับก็ส่วนเนื้อไม้อะไรก็โอเคนะคือมันก็ไม่ได้แบบเรียบเนียนขนาดนั้นแต่ว่าชอบตรงที่เขารับมุมขอบมาเนี่ยนะครับมันก็ดีนะครับปลอดภัยแบบใครมีเด็กหรือว่าตัวเองเนี่ยนะครับเดินไปขูดอะไรเงี้ยอาจจะแบบมีแผลได้นะครับหรือว่าเวลาเสียบแผ่นเซิร์ฟสเก็ตไปเนี่ยมันอาจจะเป็นรอยได้ถ้ามันแบบมีมุมนะครับเขาก็รับมาให้มนๆอย่างนี้เลยนะครับซึ่งแบบเหมือนแบบของเล่นเด็กอะไรเงี้ยถือว่าเขาก็ใส่ใจมากๆนะครับก็ยังไงก็ดีถือว่าดีเลยนะครับสำหรับสินค้าราคาประมาณนี้นะครับก็สมราคานะครับยังไงใครสนใจนะครับก็ไปดูใต้ description ผมใส่ไว้แล้วครับร้านชื่อว่า Hohm Studio Minimal Objects นะครับอยู่ที่เชียงรายนะครับถ้าเกิดใครอยู่ที่เชียงรายนี่คือส่งฟรีเลยนะครับถ้านอกเหนือจากนั้นก็100 บาทนะครับอย่างตัวนี้มีชื่อว่าปุกกี้นะครับเป็นแบบใส่เซิร์ฟได้3แผ่นนะครับอยู่ที่ราคา600นะครับซึ่งเขายังมีรุ่นอื่นอีกนะครับก็จะมีรุ่นใส่เซิร์ฟสเก็ตได้อันเดียวนะครับแต่ว่ากิมมิคเขาก็คือดีมากๆก็คือเป็นเหมือนเก้าอี้เล็กๆนะครับแล้วก็มีช่องเสียบแผ่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ย1ช่องนะครับซึ่งเอามาแบบเหมือนเก้าอี้ซักผ้าครับไว้นั่งได้ด้วยนะถือว่าดีมากอันนั้นชื่อว่าปุ๊กลุกนะครับราคาจะอยู่ที่300นะครับแล้วก็รุ่นนี้คือปุกกี้แบบ3ชั้นนะครับใส่แผ่นได้3แผ่นนะครับก็จะอยู่ที่600นะครับแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งชื่อว่าปักก้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปขึ้นชื่ออีกรอบนึงนะครับจะอยู่ที่800นะครับจะเป็น4ช่องใส่เซิร์ฟสเก็ตได้นะครับแล้วก็จะมีรุ่น5ช่องใส่เซิร์ฟสเก็ตนะครับอันนั้นชื่อปูล่านะครับจะอยู่ที่1,100นะครับซึ่งบอกเลยว่าก็ถือว่าถูกนะครับก็ยังไงก็ไปติดตามเขาได้นะครับเห็นว่าสินค้ามันมีคุณภาพอยู่นะครับแล้วก็สวยอยู่นะครับแล้วก็น่าโปรโมทให้เขานะครับก็คนไทยด้วยกันเนอะก็อุดหนุนนะครับยังไงขอบคุณมากครับที่ติดตามนายบ้าเที่ยวนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนายบ้าเที่ยวรวมถึงกดไลค์เพจไลค์ IG แล้วก็พันทิปพิมทิปแล้วก็ listme.me นะครับ ไปติดตามได้นะครับ search ว่านายบ้าเที่ยวนะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ ยังมีให้อวดกันอีกเยอะนะครับ หรือว่าจะเป็นคลิป vlog ต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะทำทยอยทำให้นะครับอดใจรอนิดนึงนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ